สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำปลาทูซาเตี๊ยะค่ะเพื่อนๆค่ะ เดือนธันวาเป็นเดือนปลาทูมันนะคะเพื่อนๆพี่การก็ต้องจัดปลาทูเลยค่ะ พี่การได้มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะพี่การก็ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาในการทำปลาทูซาเตี๊ยะเพราะว่าเขาใช้เวลานานไงคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีนะคะปลาทูสดนะคะ พี่การได้ฟักไส้เรียบร้อยและตัวแน่นๆนะคะโลครึ่งเลยค่ะวันนี้จัดปัดกันแบบเต็มหม้อเลยนะคะ สับปะรดฉ่ำๆค่ะ1ลูกค่ะ ต่อมานะคะพริกแห้ง 6-7 เม็ดนะคะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำนะคะครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ5ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือป่น1ช้อนชาค่ะ ตามด้วย มะขามเปียกนะคะประมาณ 4-5 ฝักนะคะ แล้วก็กระเทียมเอามาขิงแก่ค่ะประมาณ10แว่นค่ะ แล้วก็เป็นกระเทียมค่ะประมาณสัก20กลีบก็ประมาณสัก2หัวนะคะ2หัวใหญ่ๆนะคะ พริกไทยประมาณสัก50เม็ดนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นรากผักชีนะคะ 3-4 รากนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลค่ะ150กรัมค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมีผักชีด้วยค่ะ ผักชี2ต้นนะคะเดี๋ยวเราใส่ข้างบน เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเรานะคะพี่การก็เตรียมเรียบร้อยนะคะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะ ตำพริกไทยก่อนนะคะกับกระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยเดี๋ยวพี่การก็จะใช้บุบๆเอานะคะแล้วเหลือไว้ในโคกประมาณสัก3กลีบเดี๋ยวจะตำรวมกับพริกไทยอันนี้เอาแค่บุบๆพอนะคะเพื่อนๆไม่ต้องให้แหลกละเอียด แค่นี้พอค่ะพี่การตำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักออกค่ะให้เหลือไว้3กลีบพอ ใส่ถ้วยเรียบร้อยนะคะต่อมานะคะเราก็เอาพริกไทยใส่ลงตำได้เลยค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ตำค่ะเพื่อนๆค่ะ เราเอาไม่ต้องแหลกละเอียดนะคะ ลักษณะการตำก็ประมาณนี้แหละค่ะ ตามกำลังของคนแก่ พอค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เราพอแล้วนะ เราก็เอาชามมาเลยค่ะ ตัก รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะ ใส่ชาม เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะเพื่อนๆน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจน์จะใช้น้ำสะอาดนะคะ เติมไปครึ่งถ้วย 1ถ้วยนะคะ แต่ใส่แค่ครึ่งถ้วยก่อนค่ะ แล้วเราก็คนน้ำตาลให้เขาละลายก่อนค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่หมดเครื่องปรุงนะคะ ให้น้ำตาลละลายก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะซีอิ๊วดำค่ะ ถ้าบ้านเพื่อนๆไม่มีซีอิ๊วดำก็เป็นซีอิ๊วหวานก็ได้นะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใช้ได้ เราก็คนนะคะ เพื่อให้เกิดสีสันนะคะแล้วก็หอมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือป่นค่ะ คนเขานะคะ ให้ละลายเข้ากันนะคะ พอละลายได้ที่เดี๋ยวเราก็เติมน้ำที่เหลือลงไปค่ะ อันนี้ให้ละลายก่อนนะคะ ใกล้เกลือใกล้ละลายหมดแล้ว เราก็ใส่น้ำเปล่าที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มาจัดหม้อก่อนเลยค่ะ เอาสับปะรดนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ลงเรียงเลยค่ะ ที่ก้นหม้อนะคะ เรียงให้หมดเลยค่ะ โอ้โห สับปะรดนี่อยากจะทานเปล่าๆเลยนะคะเพื่อนๆ คงจะหวานน่าดู ต่อมานะคะ เราก็เอาปลาทูสดนะคะ ของเรา อ๋อ เอาขิงใส่ไปก่อน พี่กาญจน์ก็ลืมเนาะ ลืมขิง แล้วก็เอาปลาทูเรียงค่ะ ปลาทูสดๆของเราเรียงเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำ อร่อยแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ทำทานเองเลยค่ะ สดๆ ทำขายก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนอยากทำปลาทูซาเตี๊ยะขายก็เอาสูตรนี้ไปทำได้เลยนะคะ เราเรียงให้หมดนะคะ เรียงเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วถึงเวลาเรา ตุ๋นเขาให้สุกเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปกลับเขาแล้วนะคะ หมดปลาแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำปรุงนะคะ ที่เรา กวนไว้เมื่อครู่นะคะ เทลงไปค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าน้ำยังไม่ท่วมตัวปลา เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะใส่น้ำไปอีกค่ะ ประมาณอีก1ถ้วยนะคะ ให้เขาท่วมนิดหน่อย เดี๋ยวพี่กาญจน์จะใส่น้ำเปล่าลงไปเพิ่มอีกนะคะ ประมาณ1ถ้วยนะคะ ไม่ต้องท่วมมาก ประมาณนี้นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ต้นผักชีของเรานะคะ ลงไปกับกระเทียมนะคะ ที่เราบุบไว้เมื่อครู่นะคะ เราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ ต้นผักชีค่ะ แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งเราก็ใส่ลงไปนะคะ มะขามเปียกค่ะ วางนะคะ เราก็มะขามเปียกแบบวางแบบกระจายกระจายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ผักชีค่ะ วางเลยค่ะ ถ้าเรามีขิงแก่เหลือเราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ จัดการตุ๋นเลยค่ะนะคะ ปิดฝา เราจะตุ๋นแบบไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ จะใช้เวลาตุ๋นประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ ครบเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ น้ำเขาก็จะงวดนะคะ เราก็ดู เราเช็คดูนะคะ ปลาตัวไหนยังไม่จมก็เอาน้ำแตะๆเขานิดนึง ผิวเขาจะได้ไม่แห้งค่ะเพื่อนๆ ครบเวลาแล้วนะคะ ปลาก็ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราต้อง ตุ๋นเขาให้น้ำเขางวดนะคะ ตัวปลาก็จะไม่เละ เราไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเลยค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ กลิ่นก็หอมนะคะ ชวนหิวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หอม สมุนไพร หอมเครื่องเทศของเรา น่าทานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจน์จะลองตักมาดูสักตัวสิ ว่าจะเป็นตัวปลา ดียังดีคงสภาพดีอยู่หรือเปล่า เห็นไหมคะ น่าทานสุดๆเลย ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ 3 ชั่วโมงแล้ว รอมานานเหลือเกิน ขอชิมก่อนเถอะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็ตักนะคะ แล้วก็เอาน้ำนะคะราดสักนิดสักหน่อย แล้วก็โรยด้วยผักชีนะคะ ให้ดูน่าทาน เราก็เอาน้ำซุปของเขานะคะราดลงไปด้วยนะคะ น้ำซาเตี๊ยะนะคะ จัดให้สวยงาม แล้วก็โรยด้วยผักชีสักนิดสักหน่อย น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทูซาเตี๊ยะของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ